นี่คือตู้ซ่อนเซฟนะคะ รุ่น CES ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ค่ะ สามารถทำเป็นตู้หัวเตียงได้นะคะ สีของตู้เป็นสีโซโนกราไฟต์นะคะ กว้างอยู่ที่ สี่สิบ เซนค่ะ ลึกอยู่ที่ สามสิบ เซน สูงอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองศูนย์ เซนค่ะ ด้านหลังมีช่องระบายอากาศด้วย หน้าบานเป็น Soft Close จ้า สามารถบรรจุตู้เซฟได้สี่รุ่นค่ะ รุ่น อี เอส หนึ่ง เอ รุ่น อี เอส เจ็ดร้อย รุ่น อี เอส แปดร้อย และอีกหนึ่งรุ่นคือ อี เอส แปดสองศูนย์ จ้า เวลาปิดหน้าบานเป็น Soft Close นุ่มนวลทีเดียว หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่น CES ศูนย์ สอง แอล ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีช่องใส่ของด้วยนะคะ ข้างบนก็สามารถวางของได้ เป็นตู้ข้างเตียงได้ค่ะ ขนาดโดยรวมค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะลึกอยู่ที่ สี่สิบ เซน ส่วนความสูงอยู่ที่ หกสิบ เซนค่ะ สีสโนว์กาไฟนะคะ สวยงามลงตัวทุกสไตล์ค่ะ มีตู้ตัวนี้นะคะ สามารถหลบสายตาไม่ให้เป็นที่สนใจ ลดโอกาสโจรกรรมของโจรด้วยนะ สามารถใส่ตู้เซฟได้ เก้า รุ่นค่ะ รุ่นแรกเลย อี เอส หนึ่ง เอ อีกรุ่น อี เอส เจ็ดร้อย อี เอส เจ็ดศูนย์หนึ่ง อี เอส เจ็ดศูนย์สอง อี เอส แปดร้อย อี เอส แปดสองศูนย์ อี เอส แปดสองห้า อี เอส แปดสามศูนย์ และอีกรุ่นค่ะ อี เอส เก้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ หาซื้อได้ค่ะที่ร้านเอกลักษณ์ Living Home อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ถนนสืบสิรินะ